สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับยายตุ๋ยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ยายตุ๋ยมีอะไรจะมานำเสนอนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับของฝากจากเพื่อนยูทูบเมื่อวานก็คือพี่ลัดดาชีวิตในต่างแดนเนาะ ก็เอาเห็ดมาฝากยายตุ๋ย แล้วก็เมื่อวานได้สนุกสนานกันในไลฟ์สดนะคะ ที่ยายตุ๋ยไปไลฟ์กับพี่ลัดดา แล้วก็พี่ติ๋มอยู่ในสวนยายตุ๋ยเองเมื่อวานเนาะ ไปตัดองุ่นกัน ตัดผักตัดอะไรกัน ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็เข้าไปชมได้นะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ และก็พี่ลัดดาเอาเห็ดมาฝากยายตุ๋ย จะเป็นเห็ดเกาลัดนะคะ เห็ดเกาลัด ก็มีทั้งแกงเห็ด แล้วก็ที่ยังไม่แกงก็เอามาฝากด้วยค่ะพี่น้อง และทีนี้คือเรื่องของเรื่องยายตุ๋ยก็ได้กินไปแล้วเนาะ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ยายตุ๋ยได้กินเห็ดเกาลัดเนาะพี่น้อง เพราะว่ายายตุ๋ยก็ไม่เคยได้ไปเก็บเห็ดกับเขาสักที ก็ครั้งนี้ก็ไม่ได้ไปเก็บ พี่ลัดดาก็เอามาให้กิน เพราะว่ายายตุ๋ยไม่ได้ไปด้วยเนาะ ก็อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะไปแล้วก็ไปไม่ได้พี่น้องจ๋า ก็เลยทีนี้เรื่องของเรื่องคิดถึงแม่พี่น้องจ๋า คิดถึงแม่มากเลย ก็เลยเล่าให้แม่ฟังบอกว่าได้กินแกงเห็ดเนาะ คือแม่ยายตุ๋ยก็ถามว่าแล้วมันเห็ดชนิดนี้มันเป็นคล้ายๆกับเห็ดผึ้งบ้านเราหรือเปล่า ยายตุ๋ยก็ยังไม่เคยกินเห็ดผึ้งบ้านเรา ยายตุ๋ยก็ยังไม่เคยกินอีกพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเนาะ ยายตุ๋ยก็เลยบอกแม่ว่าถ้างั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาเห็ดที่พี่ลัดดาเอามาให้นี่แหละ จะอบให้แห้งแล้วกลับบ้านเมื่อไหร่ยายตุ๋ยก็จะเอาไปฝากแม่ จะได้แค่ไหนก็โอเคเป็นของฝาก และนี่ก็คือเห็ดที่อบเมื่อวานนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ยายตุ๋ยมาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ฝานเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ แล้วก็เอาเข้าอบประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้มั้งเนี่ย ดอกเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ใช้เวลาอบนานนะคะ เพราะว่าน้ำเขาจะเยอะเนาะ นั่งดมเห็ด <laughs> พี่น้อง นั่งดมเห็ดเฉยเลยยายตุ๋ย มันหอมหอมพี่น้องจ๋า เห็ดที่เราซื้ออยู่ไอ้ตามห้างนี่มันจะเป็นเห็ดธรรมดา มันจะไม่มีกลิ่นนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่ก็คือมันเป็นเห็ดธรรมชาติที่อยู่ตามป่า มันก็เลยมีความสุขทางใจ คนที่ได้ไปเก็บก็มีความสุขทางใจสนุกสนาน แล้วก็มันเป็นของธรรมชาติ แต่เราก็ต้องดูนะว่าเห็ดอันไหนมันมีพิษมีอะไรหรือเปล่า คนที่ไม่เคยไปเก็บอย่างยายตุ๋ยนี่ก็คือไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> พี่น้องจ๋า ก็คือไปเก็บจะต้องไปกับคนที่เขารู้เนาะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ลัดดามากๆเลย พี่ลัดดาได้บุญมากเลยนะเนี่ย เพราะว่า เอามาให้ยายตุ๋ยยายตุ๋ยก็จะส่ง ต่อไปให้แม่ก็คือแม่ยายตุ๋ยก็จะได้กินเห็ดอันนี้ด้วย <laughs> พี่น้องนี่ก็คือตากแห้งแล้วก็คงจะได้ประมาณสักเนี่ยพี่น้องอันนี้ยังแห้งไม่ดีนะยายตุ๋ยต้องเอาไปตากอีกเอาไปอบอีกอะพี่น้องจ๋าเอาไปอบอีกให้มันแห้งจะได้ไม่เป็น เชื้อราเนาะ ก็กลับบ้านเมื่อไหร่นู่นแหละพี่น้องจ๋าก็ไม่รู้จะได้กลับเมื่อไหร่เนาะก็จะเอาไปให้แม่ จริงๆแล้วเห็ดที่บ้านเรานี่มีเยอะแยะมาก แต่ก็ บ้านเราก็คือบ้านเราเนาะอันนี้เป็นเห็ดต่างประเทศ <laughs> เป็นเห็ดอังกฤษพี่น้องจ๋าก็ ความสุขทางใจนิดๆหน่อยๆที่ได้แบ่งปันเนาะขอบคุณพี่ระดามากเลยนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยก็มีเมนูอีกเมนูหนึ่งนะพี่น้องเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าจะมาทำซุป ผลกุหลาบ แต่ไอตัวที่ยายตุ๋ยว่าจะทำน้ำมันอ่ะยายตุ๋ยก็ยังไม่ได้ทำนะก็คือยังไม่มีเวลาแต่ ผลกุหลาบยายตุ๋ยก็ยังมีเต็มต้นอยู่พี่น้องจ้าแต่วันนี้ยายตุ๋ยเอามาทำเป็นซุป ซุปก็คือเอามาต้มพี่น้องเอามาต้มยายตุ๋ยต้มหมดเลยนะต้มทั้งลูกเลยก็คือผ่าครึ่งแล้วก็เอาไปต้มต้มจนเปื่อยแล้วยายตุ๋ยจะ เอาไอเนี่ย mashed potato นะพี่น้องก็คือที่กด บด มันเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดู อันนี้ยายตุ๋ยก็ต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ ต้มเปื่อยแล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็เนี่ยเอาที่บด มัน มาขยี้บางคนเขาก็ไป ปั่นเลยนะคะแต่ยายตุ๋ยก็ไม่ปั่นเนาะเพราะว่ามัน ไอ้นี่แล้วมันนิ่มมันนิ่มแล้วมันก็เปื่อย อันนี้มีทั้งเมล็ดมีทั้งขนเลยนะคะแล้วก็ยายตุ๋ยจะเอาไปกรอง กรองให้แบบ ให้หมด ขนเลยนะคะเพราะว่า ขนเขานี่มันจะแข็งเนาะอย่างที่ยายตุ๋ยบอกเนี่ยเห็นไหม นี่ เดี๋ยวจะรอให้น้ำอันนี้ก็คือยายตุ๋ยลดไฟลงไปเพราะว่าต้มไว้นานแล้วเนาะเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเร่งไฟให้เขาเดือดอีกสักครั้งหนึ่งยายตุ๋ยจะเอาไปกรอง เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ และนี่ยายตุ๋ยก็จะมากรองครั้งแรกก่อนนะคะก็คือกรองเอาพวกเศษที่มันเป็น ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยออกไปก่อนแล้วก็จะมาเอา ผ้ากรองกรองให้ละเอียดเพื่อที่จะ ไม่ให้ขนเขาเล็ดลอดออกไปได้นะคะแต่อันนี้ก็คือกรองพวกเมล็ดพวกเศษใหญ่ๆเขาออกไปก่อนแล้วกัน หลังจากที่กรองเศษใหญ่ๆออกไปแล้วนะคะยายตุ๋ยก็จะเอาผ้า ขาวบาง แบบ2ชั้น3ชั้นเลยนะคะมากรองอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยสีของเขาก็จะติดอยู่ กับผ้า กรองนะคะ อันนี้ยายตุ๋ยจะไม่ทำแบบเข้มข้นมากนะคะ ปกติแล้วคือ คนที่เขาทำ เป็นซุปเนี่ยเขาจะทำแบบข้นมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือยายตุ๋ยจะทำแล้วก็จะไป ผสมกับ น้ำผลไม้พวกน้ำส้ม น้ำมะม่วงอะไรประมาณนี้นะพี่น้อง อร่อย อันนี้ยายตุ๋ยจะไม่เติมน้ำตาลนะคะ ตอนนี้ลูกสาวกำลัง มีติดหวัด กับเด็กๆ ก็อย่างที่ยายตุ๋ยบอกนะลูกสาวยายตุ๋ยไปทำงาน กับเด็กๆ แล้วก็ ไอจาม ลดกันเนาะ ก็ติดเข้ามาเนี่ยยายตุ๋ยจะเอาไอ้เนี่ยไป ให้กิน เดี๋ยวตอนนี้ข้นมากแล้วพี่น้อง มีทั้งขนทั้งอะไร ขนไม่สามารถที่จะเล็ดลอดผ้ากรองยายตุ๋ยไปได้นะ เพราะว่ายายตุ๋ยกรอง ทำ3ชั้นเลยพี่น้อง 3-4 ชั้นเลย โอ้นี่พี่น้องดูอันนี้มัน ติดออกมาเต็มเลยเนี่ย อันนี้ก็คือที่ยายตุ๋ยเอาผ้ากรองเนาะ พวกนี้มันจะเล็ดลอดออกไม่ได้ มันจะเป็นคล้ายๆกับ เวลาเราทำขนมตาลน่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเหมือนกันเลย อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อของตาล แต่อันนี้ก็คงจะเป็นเนื้อของ กุหลาบพี่น้องจ๋า ทั้งเนื้อทั้งไอ้นี่มันขนมันเนาะ แล้วน้ำมันจะออกใสๆนะพี่น้อง เพราะว่าสีมันจะมาติดอยู่ตรงนี้หมดเนาะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูน้ำ และนี่ก็คือน้ำที่ยายตุ๋ยกรองออกมา ตอนนี้ยายตุ๋ยก็จะมาต้มนะคะ ต้มให้เดือด และขวดที่ยายตุ๋ยจะใส่ก็เอาไปต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ขวดเอาไว้ แล้วก็เวลาจะ กินก็เอามาผสมกับน้ำผลไม้ อันนี้วิตามินซีในนี้มีเยอะมากก็จะไปแก้หวัดได้นะคะ เนี่ยเสียดายอันเนี้ยดูสิ สีมันจะมาติดอยู่ตรงนี้หมดเลยพี่น้อง สีส้มสวยมาก และน้ำที่ยายตุ๋ยกรองก็เอามาต้มจนเดือด และยายตุ๋ยก็จะไปเทใส่ในขวดนะคะ ขวดก็ฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์จาก ผลกุหลาบที่ทำออกมาแล้วนะคะ ก็ได้น้ำ ซุปอยู่2ขวด ขวดนี้จริงๆแล้วมันเต็มนะคะ แต่ยายตุ๋ยเอาออกมานี่ จะเอามาผสมกับน้ำผลไม้ จริงๆแล้วเราไม่ต้องผสมก็ได้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะทานได้แบบเพียวๆเลยก็ได้นะคะ แต่ยายตุ๋ยจะเอามาผสมกับน้ำผลไม้เนาะ เนี่ยออกมาก็จะสีประมาณนี้ เพราะว่ามันจะไม่เข้มข้นมากมาย เพราะยายตุ๋ยไม่ได้เอามาเยอะ ยายตุ๋ยเอามาสักประมาณถ้วยหนึ่งอะพี่น้อง ได้ถ้วยหนึ่งเนาะ จริงๆแล้ว เวลาเขาทำกันเขาจะทำเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะพี่น้อง ทำเป็นหม้อใหญ่ๆ แล้วทีนี้เวลาเขาเอามาต้มแล้วมากรองน้ำเขาจะแบบน้ำของกุหลาบเนี่ยจะข้น แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า กุหลาบของเราสี แดงหรือว่าสีส้มนะ แต่ของยายตุ๋ยนี่มันจะออกสีส้ม มันก็เลยเนี่ยน้ำก็เลยออกมาประมาณนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะลองผสมน้ำผลไม้ดูนะคะ อันนี้ยายตุ๋ยก็เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าไอ้ที่เอามาต้มเป็นชาดื่มยายตุ๋ยทำบ่อยมากแล้วค่ะพี่น้อง ก็คือวิตามินซีเยอะแยะ มันก็ ไม่ได้รสชาติของ ผลกุหลาบเรานะพี่น้อง มันก็จะได้รสชาติของ <laughs> น้ำผลไม้ <laughs> แต่เราก็ กินเอา ประโยชน์เนาะ ไม่ต้องให้มันอร่อยมาก แต่ ประโยชน์ของเขามีเยอะ สรุปที่ยายตุ๋ยมาทำคลิปวันนี้ก็คือมาขอบคุณ สำหรับ ของฝาก จากพี่ลัดดาชีวิตในต่างแดน ก็เอาเห็ดมาให้ยายตุ๋ยก็มาอบ กลับเมืองไทยเมื่อไหร่ยายตุ๋ยก็จะเอาไปฝากแม่เนาะ <laughs> เป็นของฝากจากอังกฤษพี่น้องจ๋า แล้วก็มาทำน้ำผลกุหลาบให้ดู แต่ไอ้ที่จะทำเป็นน้ำมันอ่ะยายตุ๋ยยังไม่ได้ทำนะคะพี่น้องค่ะ ก็คือยังไม่มีเวลาเนาะ ก็สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยเสมอนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน อย่าลืมดื่มน้ำ กุหลาบ ผลกุหลาบมีประโยชน์เยอะ ใครที่คิดว่าเป็นหวัดบ่อยๆนะคะ <laughs> อันนี้วิตามินซีเยอะค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ